อันยองค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง JustPaan อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะเรากลับมาแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่ห่างหายไปเกือบเดือนนะคะ
นะคะ หนึ่งเดือน
<laughs> วัน <laughs> ก็เกือบใช่เกือบหนึ่งเดือนเลยก็วันนี้จะมาทำ react คลิปอะไรคะเกี่ยวกับใครคะ
นี่ค่ะจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ วินเมทาวินนั่นเองนะคะ
เมทวิน <laughs> โยนะคะวินเมทวินแล้ว
วินเมทาวินนะคะ
อ่าคอลเลคชันใหม่นะคะ
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะสั่งซื้อเรียบร้อยรอรีวิวได้เลย <laughs> อ่า มาพูดถึงคลิปที่เราจะเรียนวันนี้ดีกว่านะคะ ก็ชื่อคลิปว่าครั้งแรกกับการเปิดตัวสามสมาชิกในครอบครัวสุดน่ารักของวินเมทวินนะคะ เป็นคลิปของ
Hercules นะคะ High Performance Dog Food นะคะ
X กับวิน ใช่ ใช่ค่ะ มาดูกันดีกว่าเนาะเป็นคลิปที่แบบ โอ้ยดี <laughs> อยากดูแล้วค่ะ ปะจ๊ะโอ้ย
สวัสดีครับทุกคน ผมวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร หลายๆ คนเรียกผมว่ากระตุย อาจจะเป็นเพราะผมหน้าเหมือนกระต่าย
กระตุย
และชอบกินกับแก้มตุย
คุณกระตุย
ใครที่รู้จักผมจะรู้ว่าผมเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้
คือกระตุย
ผมชอบทำกิจกรรม
<laughs>
ผมชอบไปผจญภัย และผมชอบความเร็ว และในวันนี้ผม
โอ้
โอ้
จะมาเปิดเผยเรื่องราว
ย
ย
ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมา
เอ้
โอ้ย
ก่อน
ย
นั่นก็คือเรื่องราวของสมาชิกในครอบครัวผมครับ
ชาลอต
น่ารัก
น่ารักอะแต่ว่าถ่ายนานมากเลย
สมาชิกคนที่หนึ่งชาลอตลูกสาวคนโตที่เปลี่ยนโลกของผม
จะตัวเล็กเลย
จากคนที่ไม่ชอบสัตว์
ลูกสาวคนโต
กลายมาเป็นคุณพ่อลูกสาม
น่ารักอะ
โอ้ย
วันนี้นะครับวินจะพาชาลอตเนี่ยไปขึ้นโกคาร์ทครับ
โอ้โห หล่อมาก โอ้โห
โห
ไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกของชาลอตครับผม
จริงจริงจริงหล่อจริง
โอ้โห
ชาลอตพันธุ์ชิวาว่าครับอายุห้าขวบแล้วครับ
ยังไม่จบ
เพศหญิงครับผม นิสัยเขานะครับเป็นหมาขี้อ้อน เวลาเขาอยู่กับวินนะครับเขาก็จะเดินเข้ามาย่องๆเข้ามาแล้วก็แบบให้
น่ารักมากอะชาลอตอะ ตัวเล็กเล็ก
โอ้
ลูบเอาคางมาเกยขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย
น้องน่ารัก
โอ้ย
เนี่ยครับด้วยความที่ชาลอตเนี่ยเขาเป็นหมาขี้อ้อนเนาะเราก็เคยแบบว่าฝังใจแต่เด็กว่าหมาทุกตัวเนี่ยจะดุหมดเลย
อะ น้องน่ารักมาก
แต่ว่าพอเจอชาลอตแล้วแบบขี้อ้อนมากเลยก็เลยทำให้เราเปิดใจแล้วก็เปลี่ยนใจเป็นมุมมองที่มองกับสัตว์ก็เปลี่ยนไปเลยครับ
หนูไม่ดูนะคะ
น่าจะเรื่องกินครับตะกะเหมือนวินเนี่ยแหละกินเก่งกินเก่งชาลอตเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะพาไปร้านอาหารคาเฟ่นั่งสวยๆชาลอตจะไม่ค่อยแบบสาย
เฮ้ย
activity เท่าไหร่
เป็นแบบองค์หญิงไง
วันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกของชาลอตเลยที่แบบว่ามาทำ activity ร่วมกัน
โอ้ยแล้วน้องน้องอ๋อ
ไอ
โอ้ย น่ารักอ่ะ
ไอ
ไอ้ เออ ของชอบเขาแหละ <laughs>
<laughs>
คนคิดคอนเทนต์คือแบบคิดเก่งมากน่ารักมาก
น่ารักจริง
<laughs> อ๋ออย
สมาชิกคนที่สองคาเทีย
ไอ้วินออฟคาเทีย
คาเทีย
สาวน้อยคนนี้คือรักแรกของ
คาเทีย
อ่า
อ่า
แล้ว first sight ไอ
น่ารัก
ตอนแรกผมไม่รู้จักเลย wakeboard คืออะไรครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปถ่ายงาน มีโอกาสได้เล่น หลังจากนั้นก็คือติดใจมาก แล้วรู้สึกว่ามันท้าทายมากครับ
เชื่อ
ก็เลยเล่นมาถึงทุกวันนี้เลย
<laughs>
นี่เลยครับผมสาวน้องคาเทียนั่นเอง สวัสดีค่ะ
น่ารักมาก
Love at First Sight ของคาเทียนะครับ คือผมอะเอาเบลลี่มาก่อนใช่ไหมครับ แล้วผมก็พาเบลลี่เนี่ยไปอาบน้ำ ระหว่างที่รอเบลลี่อาบน้ำเนี่ยเขาก็อุ้มคาเทียมา ผมก็เห็นว่า เอ้ย นี่เป็นพี่น้องของเบลลี่เหรอ
มันน่ารักมากเลยนะ
ไหนขอลองอุ้มหน่อย ปรากฏว่าน้องเขาก็นิ่งมาก แล้วก็สบตาผมทำตาปิบๆ เหมือนจะให้ผมเอากลับไปด้วยผมก็เลยตกหลุมรักเลยครับ
อ๋อ
บอกว่ามนุษย์ฉันเลิกแล้ว
คือผมชอบแบบหมาที่แบบว่าอยู่เป็นมากกว่า
เอา
คือเวลา เวลา เวลาเล่นก็เล่น เวลาอยู่นิ่งก็อยู่นิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าคาเทียใช่ไหมครับ มาจากเบลลี่ก่อน คือเราเป็นคนชอบรถ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เราอยากตั้งชื่อหมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบก็คือรถ มันต้องเป็น luxury brand ที่มันมาคู่กับเบลลี่ครับ เออ มันน่าจะ represent ความเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลย
คา
represent
ตั้งชื่อคาเทีย
เทีย
กิจกรรมทางน้ำถ้าเป็น wakeboard เนี่ยยังไม่เคยครับ แต่ว่าเคยพาน้องไปว่ายน้ำแล้ว แล้วก็พยายามให้เขาไปว่ายน้ำทุกอาทิตย์
ไอ โคตรน่ารัก
เขาจะได้ชินกับน้ำ แล้วก็ให้เขาผ่อนคลายด้วยครับ happy happy ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ได้ออกจากบ้าน
น่ารักมาก อ๋อมากเลยอะ <laughs> อยากเลี้ยงหมาอีกอะ แต่เล่นจนเก่งแล้วอะ <laughs> น้องนั่งแบบ <laughs> หน้าแบบ <laughs>
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เป็นคลิปที่น่ารักมาก ไปมือเดียวก็มาบ้างละ
โอ้ยเก่งแล้วเก่งแล้ว
สมาชิกคนที่สามเบลลี่
ใช่เฮ้ยน้องเบลลี่
ฉายาไอแสบ ลูกชายคนกลาง ที่ทำให้ผมเป็นบ้าได้ทุกวัน
อ่ะ
<laughs> เป็นบ้านเลยถึงวันนั้น
ม ต้น
เวลาผมได้ทานของอร่อยนะครับ เหมือนผมมีชีวิตที่สดใส เหมือน energy มันมาเต็ม
<laughs>
ผมหยุดกินไม่ได้เลยครับตอนนี้
อันนี้หิวจริงแหละ
อันนี้ไม่ใช่การแสดงหรือสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นหิว
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เบลลี่ไงทุกคน
แต่ชอบเบลลี่อะชอบเบลลี่มาก
ลูกชายสุดแสบของผมเองครับ
แต่ว่าเบลลี่ก็ดูเป็นผู้ชายจริงๆเนาะ
ก็เพราะว่าพันธุ์นี้เรายังไม่
ใช่ใช่
แล้วพอคาเทียก็ดูเป็นผู้หญิง
ค่อยเคยเห็นที่ไหนเราก็เลยรู้สึกว่าเรา
ไปดูเป็นสาว
สาว
อยากเลี้ยงพันธุ์นี้แล้วด้วยความที่รูปลักษณ์น้องเขาแบบว่าน่ารักอยู่แล้ว แล้วเราชอบสุนัขที่หน้าตาทรงนี้แนวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารักมาก ทำหน้าเหมือนจี้เลย
โอ้ยเราอะ
Shetland Sheepdog นะครับ คือนิสัยของเขาเนี่ยขี้เล่น energy สูงๆเลยครับ แล้วก็รักเจ้าของ แล้วก็ความฉลาดเนี่ยติดอันดับที่หกของโลกด้วย ตรงตามตำราเลยครับ เพราะว่าน้องเขาก็
น่ารักมาก
energy เยอะ เป็นหมาที่ฉลาด เบลลี่เหมือนกับผมตรงที่ active เหมือนกัน ขี้เล่นเหมือนกัน แล้วก็ฉลาดเหมือนกันครับ
เอ้
เฮ้ย
ย
ผมเคยเอาเบลลี่เนี่ยไปเลี้ยงที่คอนโดก่อนนะครับ คือผมก็ออกไปทำงานน้องก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับกลับมา
น่ารัก
น่ารักสิ
ก็ น้องก็สร้างวีรกรรมโดยการที่ไปลอกวอลเปเปอร์ผมทั้งหมดเลย
อ่า
เราก็กรี๊ดเหมือนกัน
จริงเหรอ
<laughs> เราก็รู้สึกว่า อุ้ยทำไมว่างขนาดนั้นเลย ไม่มีอะไรทำขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
น่ารักมากอะ
<laughs> หรือเปล่า
หน้าแบบ
ใช่ครับ ส่งลูกเข้าโรงเรียนด้วยครับผม
หน้าแบบไม่ได้ทำนะ
ด้วยความที่น้อง energy เยอะมาก แล้วบางทีเราออกไปทำงานเงี้ยเราก็ไม่ได้อยู่สอน
เคยเห็นว่าเคยเห็นรูปที่ทำลายวอลเปเปอร์ไหมไม่มี
เคยเคย
เขาตลอดเวลา
อ๋อเหรอ
เอาลง story อะ
อยากให้น้องไปเรียนดูไหมน้องจะได้
หรอ
ใช่
แบบว่าทำกิจกรรมด้วย แล้วก็พร้อมกับเรียนรู้ ทำตามคำสั่งมากขึ้นครับ
จะชอบเลย หลับเฉยอะ
หนักกว่าเดิมอีกครับทุกคน
เออ
ดูไม่เป็นเบลลี่
หนักกว่าเดิมอีกค่ะทุกคน
ไอ
ไอ้
อันนี้คือเหมือนแบบเจ้าหญิงแล้วก็อันนี้ซน
เออเจ้าหญิง Hercules
ก็ต้องดูแลให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง ต้องดูแลทั้งผม
ชอบอ่ะ
และลูกสามตัวของผมครับ เรื่องอาหารนี่สำคัญมากๆนะครับ
ชอบ ชอบเบลลี่อ่ะ
วินเลือกอาหารสุนัขเฮอร์คิวลิสเขามีโปรตีนสูงถึง
โอ้ยดูชาลอตดิ
เก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมวิตามินและแร่ธาตุรวม ยี่สิบสาม ชนิดครับ อาหารมีกลิ่นหอมมากๆ รสชาติดีมากๆ แถมยังมีให้เลือกหลายสูตรครับอย่างพี่ชาลอตนะครับเขาเป็นพี่คนโตแต่ว่าตัวเล็ก
โอ้ ย
ผมให้เฮอร์คิวลิสสำหรับสุนัขพันธุ์เล็ก สูตร Chunky Beef Topping Salmon สารอาหารครบถ้วน มี zinc และคอลลาเจน เพื่อบำรุงผิวหนังให้ชุ่มชื้น มีสุขภาพดี และช่วยเส้นขนนุ่ม เงางาม มีวิตามินซีและ อี ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และมีน้ำมันคริล มีสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสมอง พร้อมทั้งเสริม L-Carnitine ช่วยเผาผลาญไขมัน และควบคุมน้ำหนักของน้องชาลอตให้สมส่วนครับ ส่วนของน้องเบลลี่ไอตัวแสบกับน้องคาเทียของผม เขายังเด็กอยู่ครับ ผมจึงเลือกสูตร Chicken and Goat Milk ให้ทานครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะสมกับวัยเจริญเติบโต เพราะมีส่วนผสมของนมแพะ อุดมด้วยแคลเซียม ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก
อ่า
อัน
และฟัน
หิวจริง
นี้คือไม่ต้อง <laughs> ใช่
และยังมีน้ำมันคริลที่มีสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงสมองและการมองเห็น
ไม่ต้องแบบเตรียมหรืออะไรเลยนะกินจริง
วิตามินซีและ อี เพราะว่าพวกเขาเป็นวัยที่กำลังซนและ active มากๆครับ อาหารที่ผมเลือกจึงต้องพิถีพิถันหน่อยครับ
น่ารัก
มีหลายคนบอกว่าสุนัขคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ซึ่งผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมกลับมาบ้าน ไม่ว่าจะดึกแค่ไหน พวกเขาก็จะรอผมอยู่เสมอ เล่นกับผมเสมอ และรักผมเสมอแบบไม่มีเงื่อนไขซึ่งผมก็รักพวกเขาอย่างนั้นเช่นกันครับ
โอ้ ย โอ้โห โอ้โห
และนี่แหละครับ คือเรื่องราวของครอบครัวผมที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน
เกลียดอะ
หลังจากนี้นะครับ ผมจะพยายามอัปเดตวีรกรรมของผมกับลูกๆให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ
คิดถึงไม่ตึงเลยอ่ะ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอ้ยดีทำไมมันดีหมดเลยมันราชินีกูลมากเลยอะ
และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากมาเจอกับวินนะครับเพียงร่วมสนุกกับกิจกรรม
ใช่แล้วสิคุณ
ถ่ายภาพคู่หูสุด active คู่ซี้สุด love กับเพื่อนรักสี่ขาครับ กติกาง่ายๆมากเลยนะครับ โดยให้ทุกคนถ่ายภาพธีม คู่หูสุด active คู่ซี้สุด love กับเพื่อนรักสี่ขาครับ จะเป็นสุนัขของคุณหรือของใครก็ได้ ที่คิดว่าถ่ายออกมาแล้วดูเป็นคู่หูสุดซี้และ active ที่สุดนะครับ โดยมีผลิตภัณฑ์อาหารสุนัข Hercules ครับ อยู่ในภาพของคุณนะครับ พร้อมตั้งชื่อให้ create ที่สุดเลยครับ พร้อมเล่าวีรกรรมสุดแสบและ active ของคู่ซี้แสนรู้ โพสต์ลง Twitter หรือ Instagram พร้อมตั้งเป็นสาธารณะ และติด Hashtag Hercules x Win และ Hashtag Hercules go to กระบี่ with Win ภาพและคอนเซปต์โดนใจที่สุด ห้า คนแรกนะครับ จะได้มาร่วมทริป Exclusive กับทาง Hercules สาม วัน สอง คืน และมีโอกาสได้เจอผมด้วยนะครับ และขอแอบบอกนิดนึงนะครับ ว่างานนี้เนี่ยมีพี่ชายทาสแมวของผมไปด้วยนะครับ
ไอ
อือหือชัดเจน
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับ
ชัดเจนแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้เราร่วมสนุกของเนโกะไปเรียบร้อยแล้วส่งซอง อันนี้ต้องไม่พลาด
โห
ดีมาก เย้จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป reaction นะคะ
ครั้งแรกกับการเปิดตัวสาวสมาชิกในครอบครัว สุดน่ารักของ
วินเมทาวินนะคะ
น่ารักน่ารักมากน่ารักมากจริงๆนะคะให้ทุกคนนะคะไปดูนะคะว่าเราพูดคำว่าน่ารักกับคำว่าอู้ไปกี่คำนะ
<laughs> แต่น่ารักจริงอันนี้แบบน่ารักมากนะคะ
นะคะก็แล้วก็ เราจะร่วมกิจกรรมของ Hercules ด้วยที่จัดด้วยนะคะ
ใช่ <laughs> ก็
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
<laughs> กดเก้าเก้านะคะ
เก้าเก้าสาธุ
ใช่ก็อ่ะรับชมคลิปนี้นะคะ ได้ที่ช่องของทาง จี เอ็ม เอ็ม Official เลยนะคะ ใน YouTube เนาะอ่า ก็วันนี้ก็มา react วินเมทาวินนะคะ แล้วก็เพิ่งได้รับข่าวสาร
นะคะ
<laughs> ข่าวดี <laughs> นะคะ ก็คือ หนังเรื่องนะคะ เพราะเราคู่กัน The Movie นะคะ จะเข้าฉายแล้วเนาะในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะยนนี้ แล้วก็ รอบสื่อเนาะ ก็คือจะวันที่สิบเนาะสิบพฤศจิกายนรอบปฐมทัศน์
รอบปฐมทัศน์นะคะ
<laughs> ก็คืองง งงอะไร <laughs> ก็คือวันที่สิบอ่ะก็ ไป รับชมกันนะคะทุกคน <laughs> ก็คือรอมานานมากนะคะ แบบกว่าจะได้ดูเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราก็จะไปรอบนี้ด้วยนะคะ รอบสื่อวันที่สิบนะคะ แล้วก็ถ้าใครไปแล้วเจอก็ทักทายกันได้นะคะ <laughs> ใช่ไหมอ่า วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปไหนอีกก็คอมเมนต์มานะคะ ถ้าช่วงนี้แบบห่างหายไปนานจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ก็เริ่มเข้าสู่ ช่วงของการฝึกงานแล้ว
นะคะ
<laughs> วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง JustPaan ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย